ขอส่งบุญบารมีที่เคยสร้างเป็นเส้นทางนำบุญอุทิศให้ให้ถึงผู้ร่วมจิตอุทิศไปอยู่หน้าเฟซของใครจงมั่งมีกดถูกใจขอให้มีแต่คนรักให้ประจักษ์ดวงจิตอันสดใสหากกดแชร์ให้บุญนำพาไปสู่ดวงใจของผู้ที่เมตตา ร่วมพิมพ์คำมงคลววาสาทุขอบรรลุเป้าหมายดั่งใจหวังให้ผลบุญส่งผลให้โด่งดังให้ท่านมีสตางดั่งตั้งใจขอบุญนี้จงส่งผลกุศลช่วยให้ท่านรวยเมตตาพาสดใสให้มั่งมีเงินทองเพิ่มพูนไปให้ท่านได้ดั่งที่ท่านตั้งจิตเทิน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ